ค่ะวันนี้แม่ก็จะมาทำ รังให้เป็ดนะเตรียมรังนะคะ ส่วนตัวนี้แม่เอาได้มาฟรีนะคะพี่สาวเขายกให้นะคะเพราะว่า มันหักแล้วนะคะทุกคนโอ้มันมีมดอ่ะ แม่เอาจะต้องเคลียร์ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นรังนี่ อันนี้ฟางนะคะฟาง เอามาลองรังให้เป็ดนะคะ เดี๋ยวแม่จะต้องขยับออกเพราะว่ามันเป็นรัง ไอ้มดเนาะ มันอยู่ใต้ชายคานะคะรังนี้นี่ค่ะ ใต้ชายคานะคะ มันก็ ถามว่ามันเซฟไหมมันก็ได้อยู่นะคะเพราะว่ามัน ไม่ถ้ามีฝนเนาะหมายถึงถ้ามีฝนน่ะ มันก็จะไม่เปียกมันแค่ชื้นแต่ว่าแม่เป็ดเขาจะ เอาปีก ห่อหุ้มอะค่ะตุ้มเนาะเขาเอิญตุ้มภาษาอีสานเอิญตุ้ม เขาก็จะตุ้มเอานะคะเขามีสัญชาตญาณอยู่เนาะ สัญชาตญาณของแม่อยู่นะคะ เขาก็จะไม่ทำให้มันชื้นหรอกทุกคนเขาจะพยายามเต็มที่นั่นแหละนะ เราก็ช่วยได้ระดับหนึ่งอะเนาะพูดถึง ก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าใครทำเป็นธุรกิจก็ มีทุนก็จัดไปค่ะทุกคน ก็แล้วแต่ชอบอะเนาะ แล้วแต่เขาเรียกอะไรบริบทแล้วแต่ แม่ก็ทำเป็นแบบบ้านๆนะคะแม่ก็ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นรายได้ อีกทางหนึ่งก็แล้วกันเนาะ แม่ก็มีขายของออนไลน์บ้างนะคะทุกคนแล้วก็ เป็น แม่บ้านธรรมดาเนาะเราก็ ทำอะไรได้เราก็ทำไปค่ะเพิ่มรายได้นะคะหลายๆทางนะคะ เนาะ เนี่ยทำเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาจัดอีกทีนึงนะคะเรา ทำเป็นแบบนี้ให้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาขยับก้นน่ะเขาจะมาลองน่ะ test เนาะเขาเรียก test รังนะ หมายถึงเขาจะมาลองดูก่อนนะว่ามันพอดีก้นเขาไหมอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนเราไปซื้อเตียงเนาะเตียงนอนอย่างนี้ค่ะ ก็ไปขอเขานอนก่อนนะขอเซลล์ขอนั่งได้ไหมขอนอนได้ไหมเขาจะมีเตียง เขาจะมีเตียงแบบให้ลองอ่ะเนาะ ถ้าใครที่ไปช้อปปิ้งซื้อของซื้อเตียงซื้อฟูกอะไรเนี่ย ก็เป็ดก็เหมือนกันนะคะ เป็ดก็จะมาลองเอาก้น นั่งดูอะค่ะ นั่งดูก่อนว่าฉันนั่งได้ไหมประมาณนี้เนาะ ตามที่แม่แอลเห็นนะเนาะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเนาะทุกคน ก็แต่ละที่ก็คงจะไม่เหมือนกันเนาะ ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ก็แล้วกันนะคะทุกคน แชร์ ประสบการณ์แชร์เรื่องราวก็แล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่อันนี้ก็ไก่นะคะ ตอนนี้ปลดระวางแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะ เอาเซตใหม่มาเนาะ ตอนนี้เขาก็หยุดไข่แล้วนะคะ มีตัวหนึ่งที่ยังไม่หยุดไข่ค่ะทุกคน แมวก็ได้กินวัน ละฟองนะคะ ตอนนี้ก็ให้กินกับเป็ดนะคะ อาหารเป็ด เป็ดกินอะไรไก่ก็กินอันนั้นนะคะ แต่ว่าไม่เอาพูดถึงว่าก็ไม่ได้กินไข่ทุกวันนะคะ ทุกคนหมายถึงเขาก็ เราก็เก็บไปไว้ทุกวันทุกวันทุกวันเนาะ วันไหนไม่มีกับข้าวเงี้ยเราก็มาเจียวไข่ค่ะ ก็กินทีก็เจียวทีก็ทีละ3 ฟอง5 ฟองประมาณนี้เนาะ กินแต่กับ <laughs> โอเคนะคะนี่ก็แชร์ประสบการณ์นะคะ เราก็มี รายได้หลายๆทางก็ดีค่ะทุกคนนะ ทุกคนก็ไปปรับใช้นะคะ คอกนี้เราก็ทำถาวรเนาะทุกคนไม่เอาทำถาวรนะ มันเป็น อันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกอะไรลวดใช่ไหม เนี่ย คอกไก่นี่ก็หลายปีแล้วนะ 5-6 ปีแล้วนี่ แต่ว่าหลังคานี่เปลี่ยนแล้วรอบนึงรอบแรกมันเป็นไผ่เป็นหญ้าเขาเรียกไผ่หญ้าเนาะเป็น หญ้าคาน่ะ มันได้แค่ปีเดียวหญ้าคาแต่ว่าอันนี้ได้หลายปีนะ ตอนนี้น่าจะ4 ปีแล้วนี่หลังคานี้นะ เพราะว่าไอ้หญ้าคานั่นมา2 ปีเนาะ2 ปีโอเค2 ปี2 ปี ส่วนหลังคานี่ก็3 4 5 4 ปีนะหลังคานี่ก็4 ปีแล้ว ก็ทนทานเนาะลงทุนครั้งหนึ่งก็ได้นานอยู่ นะอันนี้ก็ ถาวรนี่เดี๋ยวจะเอาเซตใหม่มาลงนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะมีแจ้งเตือน จะได้รับชมกันนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ